อีกหนึ่งเทคนิคนะครับที่จะสามารถทำให้คุณนั้นเปลี่ยนชีวิตเมื่อเจอวิกฤตกับทางตันครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังหาทางออกให้กับชีวิตยังไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามืดแปดด้านไปหมดนะครับ ให้คุณรับรู้ไว้ได้เลยครับ ว่านั่นมันคือสัญญาณเตือนจากจักรวาลนั่นเองครับ ที่กำลังบ่งบอกว่าคุณนั้น กำลังเดินไปผิดทางนะครับ คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะครับ และมันถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คุณต้องเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองใหม่ นะครับ คุณจงยอมรับความจริงให้ได้และปล่อยวางมันครับ และทำใจให้สบาย และจง เรียนรู้และหาวิธีการใหม่นะครับ ที่จะทำเป้าหมายของคุณนั้นให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ จงไปเปลี่ยนที่วิธีการแทนนะครับ แต่เป้าหมายนั้นยังต้องคงเดิม อย่าไปเปลี่ยนเป้าหมาย นะครับ แล้วให้ไปยืดหยุ่นที่วิธีการแทน นะครับ และอีกหนึ่งเคล็ดลับวิธีการนะครับ ที่จะสามารถทำให้คุณนั้นเปลี่ยนชีวิต เมื่อคุณเจอวิกฤต กับทางตันครับ ผมครูไดครับสำหรับใครที่ต้องการ เรียนรู้เกี่ยวกับการทำธุรกิจยุคใหม่ หรือการสร้างเงินล้านจากออนไลน์ นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ครับ ผมยินดี แบ่งปันวิธีการและ บอกเทคนิคดีๆให้นะครับ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในชีวิตครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ